เดี๋ยว
สวัสดีครับเออกินเลย เนี่ยม้วนเชียวก็ได้แล้วนะครับกินลูกชิ้นปลอมนะฮะ อันนี้มาทำมาจากบุกเรืออะไรก็ไม่รู้กันลูกชิ้นปลอมนะ เพราะว่าชาวบ้านเขาที่นี่เขาชอบกินกับน้ำจิ้มชีฟู้ดนะครับ อืม กินได้มากินนะช่วย ไม่กลัวน้องก็เอาออกให้ของไผ่ว่ะ
เรียกหูนะ
อืมอร่อยปลากุมอะไร
อ่า
ก็ปลาตาตูนะ
งูออกใจ
ไอ้มิมี่ก็หัวมึงอ่ะมาหน่อยมานี่ ลืมลืมหัวมาเนี่ย
<laughs> หัวหมา
ใช่
อืมกินนะ ไอ้ของเจ้าที่ขับยังอ่ะ อืม
จังแบบ
รีบเปลี่ยนก็ได้ อร่อยเออ
ไอ้หมวยถึงว่า
อร่อยเออมันมันดอกกูมากินด้วยเนี่ยอร่อยเออ
เดี๋ยว
อืมอันนี้เอาโคนน้ำมันเอาน่ะ
ยังอ่ะยังก็แบบ
อืม
ที่ไหนก็กลับอ่ะ น่ะ
เอ้ยหนู
อืม มันจะกินเพื่อแผดนั่นน่ะ
ต้มต้มไว้นั่น
อืมตัวมันตัวเจ๊อะไรขึ้นโค
เพื่อพ่อคุณเถอะคือ
อืมเฮ็ดน้ำจิ้มนะ
อันใหญ่มียาหรอกไหม
งานใหญ่ขั้นช่วยในแข่ง
อืม
หักหางก็น่ะ
ทุกตัว
เจ้าต้อง
หามาเลยของหนูน้ำผิด
จากทางนั้นไม่ทางนั้นเอาทางนั้นน่ะ
อืมจากพื้นไหนละ
ล่างนั่นน่ะ
อืม
กินโอ้คนไหนว่าว่าเขาไปเฮ็ดดีนั้น
ไม่อยากมา
อืมน้องเฮ็ดน้ำจิ้มเหรอ
ฮะ
หมอเฮ็ดน้ำจิ้มเหรอ
อันนี้หมอที่เราเขามีหอยคือเหรอ
มันแข็งไว้แบบมึงอ่ะ
กูวาง
ไป
มันจะไม่น้ำเปรี้ยว
ตัวเนาะ
นี่อร่อยอ่ะ
เขาฝึกเดี๋ยวมันอ่ะ
ครับผม
แหละ ได้
ไอ้หมวยไอ้หมวยเดี๋ยวกินได้น้ำจิ้มไหนหมวย ไอ้หนูพอแล้วไหมอ่ะ
กินหาลอง
ชุดชุดมังใจนู่นหนูอืมอืม
กลางเลยไหนกลางน้อง
มันเป็นอาล่วง
กลางชอบมือ
ว่าของพวกก็ชื่อมือ
กลางน้องชอบมาอยู่
กลางน้องชอบ ไอ้เกียร์ไม่ควง
อืมแกงของนะ
มันเนี่ยหลายคำมาเนี่ย
มันมาเหมือนเจ้ามังเก่าน้อง
เออมันจะมันกลายเป็นไฟลง
มันเจ้ามังเก่าน้อง
เจ้าปืนยันน่ะ
เยียนเยียนมันเป็นเจ้าปูไว้
อ๋อมีเจ้าผัว
เจ้าปูเจ้าลงสองลง
มันอยู่นะ
เปิ้นไปให้หลายคำ
ที่ถามคำอ่ะ
อ๋ออ๋อถามคำถูกแล้วปะนะ
เพิ่นตืดชิบสามคำห้ามเล็บตืดเองดอกห้ามเล็บตืดเลยอ่ะมาเรื่องใครดอกอู้ว่ะ
ตื้อดูฮะ อ๋อ อายุจุกะ
อันยาวอ่ะ
ตึกกะจูตั้งแข้งก็อยู่
อืมงั้นก็
นี่สุดหลังพวกนี้นะน้องจ้านี่นะอืม
เปิ้นเถียงกันเถียงให้เปิ้นตึกกะจูตั้งแข้งให้เปิ้นกูทุ่งหายนั่นก็น่ะ
อืมนั่นก็อยู่
กูตึกในมันพวกเอาเดือนว่ามันยาวทันตึก
อืม อืมตืดที่นั่นก็อยู่
ตึกกะจูตั้งแข้งที่สุดก็
ได้แข่งแข่งกันนะเอี้ยนแห่งกับก้า
ชิบสามคำ
เออ
แข่งกันแข่งกันในช่องสามเปลี่ยนก็แบบว่าปอดปอดนั่นนะ
หุ่นเจ้าหลอนไง
ไอ้พวกว่าเฮ็ดปิงเฮ็ดปิงไอ้ยางไอ้หัวไม่ไหนเหรอ
อืม
แต่หนุ่งได้อ่ะ
ที่เอาไม่เสียห้างหรือพอละ
อืมอืมแล้วกินน้ำอะไรอืมก็ อืมเหนียวเหนียวหอมหอมมันมัน
อืม เครื่องเดียวนั่นน่ะมันเถอะ
ไอ้ของ ชุดมันนี่นะ
กะเมื่อเมื่อกินนั่งเงินกะเมื่อกะเมื่อจะกินเมื่อจะเมื่อกินนั่งห้องน้ำมันกะเมื่อจะกินน่ะ เออกะเมื่อจะเขาเมื่อกินหน้าผมกะ
พี่สาวเสียงมีนังน้อยอยู่
จะใส่เสียงใส่เสียงน้องมาใครกินน้ำกะ
ไอ้ของ
ก็มีไงอ่ะ
เอ้ยอุ่นนวลนวลนี่นวลอุ่นอ่ะ นวลนี่นวลอุ่นอ่ะ
อืมตัวอยู่ว่าไม่ไว้นั่นหนูกันนะลืมแม่
อืม สักมาไงพร
ก็อันไหนก็หัว
แค่เห็นอยากกินทางก่อน
อืม
อ๋อก็หัว โอ้อะไรกันตู้
นั่นนั่งมั่งเลยกันเบื่อ
ฮะปวดหัวก่อนเลยนะอืม
นั่นนั่งมาเขาแน่เมื่อ
ทำได้ไหมเหรอ
เออมาขายเป็นตาย
ชุดมังนะชุดมังจ้านี่นะอืมชุดมังนะเอียนนะ โอเค thank you
โอเคน้ำจี บะมันน่าจะตักกิว
เลย
อืม เอาไว้เผ็ด เผ็ดจริงๆ
อร่อยว่าอร่อยเผ็ดก็เผ็ด
อืม เอาแก้วมันกินได้จังไหนก็มาเฮ็ดกินปอจูนก่อนนี่ก็ก่อน
ยามันช่วงวางเขายางวานนี่แค่ก่อน
นี่เมื่อนั้นกินก็ปียาก็น่าเสียเจ๊น่ากินนะ
ตั้งไอ้ก็หลัวก้านเดียมของน้อง
พี่ก็
ยังเป็นผักกาดขาวลงที่ไหน
ไปกินกัน
กินกับปียาแหลมก่อนนะ
เดี๋ยว
กากำกามอ่ะ
กินกันไหนเมียนั่นน่ะ
ฮะ
อันนี้เราใช้ทำมาจากพ่องเต้าหู้หรือว่า ทำมาจากถั่วเหลือง ทำมาจากอะไรไม่รู้ครับพี่น้อง
เอาเลย เลยเตี๋ย
ก้อนต่อเท้ามาชม
เยอะๆหืม
ขอหามาชม
เหรอฮะ
ค่ะผักเยอะๆนะครับ
โอ้โหมาอะไรกับตา
อืม
ตั้งกับปีนะ
อืมปี
อร่อยมากๆอร่อยจริงๆ
ชอบ อืมอร่อยมากๆอืมนั่นแหละก็ติดผักใส่นะเออ
กินได้ทุกอย่าง
แซ่บ
น่าจะได้เห็นเป็นได้เดี๋ยว
ๆอืม แต่มันมันค่ะพี่น้องอร่อย อืมเมื่อเช้าน้องกินผักงุบงุบงุบนั่นเชียงมา
กินก่อน
อร่อยก็ได้ไหนกับว่าบ่ปันเป็ดน้ำแค่ไม่ได้
อร่อยดิ
มาหาพี่หยงปุ่นอ่ะ อืม ค่ะมิมี่
อืม
เฮ้ย มาอยู่นี่มา อืมเนี่ยนั่ง ก็ปุ๋ย น้องเพชร
อืมอืม
อร่อยครับ น่ากินเลียลูกน่ากินเลีย เนี่ยเดี๋ยวปอชุนละ
อืมนี่กินข้างในมาก็
มันจองไข่ไว้ให้แกกับผักเลยก่ะ
อืม ผักกาดว่านะ
เออนั่นแหละนั่นมันมากินให้ทำเกาหลีหล่อนั่นเออ
พวดเขากำยำลง
อืม
อืมมาหมักอยู่เนาะ
อะไรคือที่บ้านเนี่ย
มาเมาที่เพชรเมืองกันนะ
หืม
มันเพชร
เดี๋ยวก็เอาแดงเฮมาเดี๋ยวฉันนั่นเลยมาเออปลาถุงเกลือ
มันมีตึงว่าหมดยังไงมา
มีอีดอก
มันเป็นไม่ตึงก็เยอะปลาถุงเกลือเยอะ
อืม
อืมกินให้เชง จะได้เข้มๆโอ้โห เมื่อกี้เต็มแดงป้าเต็มถาดเลยครับพี่น้องเลย
เฮ้ย
นะฮะเขาก็เคยไปทำงานที่ประเทศไทยมาครับเนี่ย
มันน่าจะกินเยอะน่ะ
มาแล้วค่ะเจ๊
ไปอยู่นครนายกใช่ป่ะ
อืมใช่
นี่มาเนี่ย
ปล่อย
มานี่
มันเจ้าในบนคือไว้หนองเกียวเจียวเขาด้วย
อืม
เดี๋ยวก่อน
มันดอนเมื่อเมื่อแล้วมั้งนู่นน่ะ
อืม
มันดอนแล้ว
มันคืออย่างนี้เหรอ
เอาขึ้นหน่อยว่านั่น อุ่นเจ้าอุ่นเจ้ากำจ้ะ
ฮะ
เจ้ากำจ้ะ
อืมเจ้าปูอะ
ตาจุล
นะกินได้ไหมเดี๋ยวยาวอ่ะชิบไปว่ะ มันก็ใหญ่ๆสองสามอันนะ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยใจอย่าเฮ็ดนั้นไม่ได้เลยหมามีหลังมั่งนี่
อืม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 
เจ้ากองตัวปูน น้องเจกองตัวปูนนั่นน่ะ
อืม
น้ำ ออกไปเนี่ย
มาดูให้ ดูดิครับกำกินคำผักของเขานั่นน่ารักมาก เขาชอบกินผัก
หก
ผักอร่อย
หก
อืม ก็ผมกินข้าว โอเคครับพี่น้องมะม่วงชีก็ได้เดี๋ยวได้ลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปกินผักยั่วๆแล้วก็กิน ลูกชิ้นปลอมนะฮะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจ้าดีครับขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ